สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มามามาเบิ่งนำกันว่าแม่น้องเอมิลี่สิ ได้บ่ได้จ้ามื้อนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแหลน เอฟ ซี ที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยจ้า นำหาแอ่งเห็ด จ้ะ จ้ะ เก่งติ จังซั่นสิไปถอยกางเกงใหม่ติซั่นดอก ไปถอยกางเกงเลย น้ำหอมก็เอาบ่อยู่ จ้ะ บักแบก็หลายหลายพุ่นน่ะดำคึบอยู่ ก็หลายอยู่จ้านี่ มันกัดเจ็บก็ยังวะ มันกัดเจ็บ จ้ะ จ้า ดอกใหญ่ๆอวบๆ มีอีกตรงนี้ ดอกใหญ่ๆอวบๆ อืม ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยจ้า ขาอวบๆเช่นเคย อืม นั่นพอเริ่มนั่งแล้วมาอีกแล้วแมงวัน โอ้ย หืม มี จ้ะ โอ้ยฮ้อน มันมันอีกแล้ววันเนี้ย ดอกเพิ่งขึ้นไหมยังว่ามีแต่ดอกตุ่มๆ อ๋อ แล้วจ้ามาเก็บน้ำกันกับแม่น้องเอมิลี่ ดอกน้อยๆเอาไว้ก่อนแล้ว อยู่ในปะนี่ มาอีกแล้วแมง แมงวัน นี่จ้าเห็นน้ำแม่น้องเอมิลี่บ่ไทยเห็น จักหน่อยบ่เห็นโตคนดอกเห็นแต่มือ <laughs> แต่ดอกอ้อๆเลย อืมซุ้มดอกดอกน้อยๆเองท่านได้เอา เอาดอก อืม อืม นี่จ้ะ กองเลย เก็บมันๆกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า เก็บมาเก็บมา แลนคือมื่อนั่นหลงหลงโซน แลนคือมื่อนั่นหลง หลงหอดกระตา <laughs> มื่อนี้บ่แลน อืม จ้ะ วันนี้เราไม่วิ่ง แถมข้อแห้งหิวน้ำพร้อม <laughs> แถมข้อแห้งหิวน้ำพร้อมสนดอก <laughs> นี่จ้ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ซ้ำนี้มื้อนี้ได้บ่หลาย เดี๋ยวซ้ำนี่ละจ้ะ แม่น้องเอมิลี่ตัดขามันแล้วก็สิมาปัดมาล้างนะจักหน้อยจ้ะ อันนี้คือเมนูแนะนำจ้า อันนี้ลาบเห็ดมันปูหรือว่าเห็ด kantarell จ้ะ แม่น้องเอมิลี่ลาบ กินกับลวกผักโหมจ้ะ ผักโหมที่เก็บมาจากสวนนี่จ้ะ ผักโหมที่แม่น้องเอมิลี่ปลูกเอง แม่น้องเอมิลี่เก็บมาเมื่อนี้จ้ะ กินกับนี่เลย ลาบเห็ดมันปู ลองเบิ่งนะจ้าแซ่บไผแซ่บมัน ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายคือว่าล่ะจ้า